Just watching the videos.
มีมีมีคุยกับเขาหน่อย สู้
Okay. Ah. Oh, and she's doing her eyes.
You are red. You're turning red.
<laughs> จะร้องไห้ <coughs> โอเค <coughs> การการสวดมนต์มันมันช่วยอาม่ายังไงบ้างครับมันมันดียังไงครับ
ดีหลายอย่าง
อ๋อ
อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจนะ
มีความตั้งใจ
ถ้าตั้งใจจะสวยกว่านี้ อ๋อ วัดขี้มูกเลย
Okay. I forgot to end it.
เดิน เดิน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 
เอ้ยน่ารักนะ
เอามาเทียบกับหน้า เทียบกับหน้าตัวเองด้วย
ระบายสีด้วย
เหมือนอยู่นะ
ใส่นาฬิกาด้วย
เทียบกับหน้าตัวเอง เฮ้ยน่ารักแล้วดูแล้วดูแล้วดูที่พี่เนฟวาดให้เอวานะคะทุกคน
เอ้ยน่ะ
เอาไม่ตอนแรก
อ่ะคอมแพร์
ช่วย
ผมวาดดีแต่เอวาเขาอยู่ดีๆก็วาดอะไรก็ไม่รู้
แล้วมีไฝใต้ตาด้วยอ่ะ
วาดไฝที่ตัวเองที่ตา
ไม่มีไฝใต้ตาหนูไม่มีไฝใต้ตา
ผมรู้ทำเองครับ
ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าของเอวาของพี่เนทใครสวยกว่ากันตอบด้วยความแบบสุจริตนะคะทุกคน
ความสุจริตก็คือเอวาสวยกว่าน่ารักกว่าอยู่ดี
Now we talk about intervention. Looking, looking my turn. Love, love, one.
แต่แล้ว
มาดูกันนะคะเป็นยังไงตื่นเต้น
ถูกไหม
ตื่นตื่นเต้นนี่ที่แบบว่าพี่เนส
เออ
That's pretty good
เออต้องลงชื่อ
ลองชื่อ
ลงชื่อด้วยดูลายเซ็นเผื่อใครอยากก๊อปปี้ไปแบบเอาแอบเอาแบบเครดิตไปก็สามารถเซ็นอย่างนี้ได้
โอ้โห
ใครจะก๊อปปี้ได้
เออ
เออ
โชว์
ใครจะก๊อปปี้ได้เฮ้